สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องวัดความหนาแบบละเอียดนะครับ เป็นรุ่น CL5 ยี่ห้อ Waygate Technology จากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะวัดความหนาแบบละเอียดในงานที่เป็นเหล็กหล่อนะครับ หรือเป็นงาน stamped metal หรือเป็นอลูมิเนียม copper หรือ งานที่เป็นพลาสติก หรือวัสดุที่เป็น composite วัดงานที่เป็นแก้วนะครับ ทั้ง วัดงานที่เป็น metal plate หรือ strip อุปกรณ์ประกอบนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวเครื่อง CL5 นะครับ แล้วก็สาย เคเบิลนะครับ โพบซึ่งจะมีหลากหลายแบบนะครับ ตามแอปพลิเคชันของงานนะครับ แล้วก็มีตัว couplant นะครับ แล้วก็มีตัวแท่ง calibrate ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็คือผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ โดยกดปุ่ม Cal On ค้างไว้นะครับ ตัวเครื่องก็จะบูตขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มโหมด เลือกหัวตรวจสอบนะครับ ตามโมเดลของหัวตรวจสอบนะครับ ซึ่งโผบตัวที่ผมเอามาใช้งานเนี่ยครับ โมเดลเป็น A2DFR นะครับ ผมก็กดปุ่ม select นะครับ หลังจากนั้นกดโหมดอีกครั้งนะครับ จะเข้ามาในหน้าของ config นะครับ กดอีกทีก็จะเข้ามาหน้า standard นะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการ calibrate probe กดปุ่ม cal on นะครับ ตัวเครื่องก็จะ มี message แจ้งว่าให้เราวางโผบไปที่แท่ง calibration standard นะครับ ผมก็จะเอา couplant นะครับทาไปที่แท่ง standard นะครับ หลังจากนั้นวางโผบไป นะครับ วางนิ่งๆนะครับ จนที่หน้าจอโชว์คำว่า remove probe from calibration standard นะครับ หลังจากนั้นยกโผบนะครับ ปรับค่าให้ได้ตามค่าความหนาของตัวแท่ง standard ซึ่งความหนาที่จุดที่เรา calibrate ตรงจุดนี้ครับ มันคือ 0.3 นิ้วนะครับ ผมก็ปรับให้ได้ 0.3 นะครับ หลังจากนั้นพอปรับได้แล้วกดปุ่ม Cal on นะครับ ตัวเครื่องจะคำนวณหาค่าความเร็วเสียงหรือค่า velocity นะครับ ซึ่งในที่นี้คือ 0.2329 นิ้วต่อ microsec นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Cal on อีกทีก็จะมาหน้าในโหมดการวัดนะครับ อันนี้ผมก็จะมา recheck นะครับ ตามความหนาของแต่ละจุดนะครับ ตัวนี้ก็คือ 0.3 0.2 0.1 นะครับ step ขึ้นไปก็เป็น 0.4 นะครับ 0.5 ครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาไปวัดงานที่ตามแอปพลิเคชันเราได้เลยครับ